ตอนนี้พวกเรามาอยู่โรงแรมที่สุขุมวิท ซอย 4 นะคะเพื่อนๆ Neom town residence ค่ะ เป็นโรงแรมเปิดใหม่นะคะ และนี่ก็เป็นห้องนอนนะคะเพื่อนๆอย่างที่เราบอกนะคะ เป็นโรงแรมเปิดใหม่เพิ่งเปิดเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดแล้วเราก็มาพักอยู่ในห้องนี้วันที่เก้าค่ะ ก็เท่ากับว่าเพิ่งแปดวันผ่านไปนะคะ แล้วทุกอย่างหอมขาวสะอาดมากๆเลยนะคะ ทั้งผ้าปูที่นอนปลอกหมอนเตียงอะไรต่างๆ ขาวจั๊วะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญก็คือทั้งสะอาดและมีกลิ่นหอมด้วย เป็นห้องพักแบบครอบครัวนะคะ เราก็จะมีเตียงคู่นะคะเพื่อนๆ เตียงคู่แล้วก็มีเตียงเดี่ยวค่ะ เราก็อยู่กับลูกสาวของเรานะคะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างขาวจั๊วะอย่างที่บอกคือประทับใจมากๆ เจ้าของโรงแรมก็ใจดีนะคะเพื่อนๆ ห้องนอนของเราและลูกสาวค่ะ และนี่ก็มีทีวีมีกระจกนะคะเพื่อนๆ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนี่ยังอยู่ในพลาสติกอยู่เลย เครื่องซักผ้าทีวียังมีพลาสติกครอบอยู่เลยค่ะ และนี่ก็เป็นห้องเก็บของนะคะเพื่อนๆ เก็บกระเป๋าเดินทางแล้วก็มีตะกร้าให้ใส่เสื้อผ้าด้วย มีลิ้นชักเยอะมากๆ อันนี้เป็นห้องครัวค่ะ มีตู้เย็นแล้วก็มีชั้นให้ให้ใส่ของ มีอ่างล้างมือนะคะ มีเตา แล้วก็มีไมโครเวฟตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำชากาแฟให้ดื่ม ในไมโครเวฟก็ยังใหม่อยู่เพื่อนๆยังเห็นตราสัญลักษณ์อยู่เลยนะคะ ห้องครัวค่ะ เนี่ย ให้เห็นเลยนะคะ ทุกอย่างใหม่หมดเลย ตู้เย็นนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นภาพนิ่ง และนี่เราก็ถ่ายให้เห็นห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกของโรงแรม Neom town residence ค่ะ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า ห้องรับแขกก็ยังขาวใหม่จั๊วะเลยสะอาดค่ะเพื่อนๆ ว้าว ประทับใจมากๆเลยค่ะ แต่ว่าโรงแรมนี้ไม่มีอาหารเช้านะคะ เพราะว่าเขายังเปิดใหม่ทุกอย่างยังไม่เป็นระบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากสักเท่าไหร่ หมายถึงว่าระบบของเขานะคะ แล้วก็จะยังไม่มีอาหารเช้าค่ะ นี่โต๊ะทำงานในห้องรับแขกนะคะ โต๊ะนั่งพักผ่อนโซฟานะคะ อยู่ในสุขุมวิท ซอย 4 ติดกับโรงแรมไอบิดเลยนะคะ เพื่อนๆ เครื่องซักผ้าก็มีให้นะ เครื่องซักผ้านี้มีระบบอบในตัวด้วยค่ะ และแล้วนี่คืออาหารเช้าของพวกเรานะคะ เรามาทานอาหารเช้าที่โรงแรมไอบิสนะคะ ค่าหัวอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่คนละ สองร้อยแปดสิบสอง บาทค่ะ ถ้าคิดเป็นยูโรก็ประมาณ เจ็ด ยูโรนะคะ ถ้ากินที่เยอรมนีก็ถ้าเป็นอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่นี่จะประมาณ สิบหก หรือ สิบเจ็ด ยูโรนะคะเพื่อนๆ อาหารเช้าก็มีทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่งนะคะ แล้วก็มีซุปมิโซด้วยนะ มีผัดไทย มีไก่ทอดด้วยค่ะ มีอาหารแบบแนวอินเดียด้วยนะคะ มีแฮม มีไส้กรอก อาหารฝรั่งทั่วไป ไข่ดาวนะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็มีผัดผักค่ะ ผัดผัก แล้วก็อันนี้ก็แนวอินเดียนะคะ ก็มีแต่ผัก อันนี้ข้าวผัดนะคะ ของโรงแรมไอบิสก็มี toast กับครัวซองค่ะ น้ำผลไม้ น้ำส้ม น้ำเปล่า นม แล้วก็น้ำแอปเปิลค่ะ แล้วก็มีไก่ทอดด้วยค่ะ เพื่อนๆ รสชาติแบบไทยๆเลยค่ะ เห็นไก่ทอดแล้วก็คิดถึงส้มตำข้าวเหนียวเลยนะคะ แล้วก็มีกาแฟที่เราสามารถกดได้ตลอดเวลานะคะ กาแฟบดจากเครื่องเลยค่ะ อันนี้บุฟเฟ่สลัดนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ บริเวณบรรยากาศภายในโรงแรมไอบิดร้านอาหารนะคะ อันนี้หน่อยก็จะถ่ายเป็นคลิปเมื่อกี้เป็นภาพนิ่งนะคะ ก็มี toast มี ครัวซอง มีแพนเค้กนะคะ ขนมหวานก็มีวัฟเฟิล แล้วก็มีขนมเค้ก มีแยม มีน้ำผึ้ง มีเนย มีอะไร คือทั่วไปนะคะ แนวอาหารฝรั่งค่ะเพื่อนๆ เนี่ยก็มีโยเกิร์ต แล้วก็ตรงนี้คือซุปมิโซะค่ะ เราก็ไม่ได้กินนะ มีน้ำจิ้มแบบไทยๆให้ด้วยนะ พวกน้ำส้มสายชู พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พริกป่น เนี่ยเขาก็ทำได้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ สมกับเป็นโรงแรมสี่ดาว ดูไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ก็คลิปของโรงแรมที่เราถ่ายเมื่อต้นคลิปนั้นคือมันสั้นเกินไปหน่อยก็เลยไปทานอาหารเช้าที่โรงแรมใกล้ๆ แล้วก็เอามาประกอบคลิปนี้เพื่อให้มันยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเอาคลิปโรงแรมอย่างเดียวคือแค่แค่สองชั่วเอ่อไม่ใช่สิ แค่สองนาทีก็จบ และแล้วเราก็มาทานอาหารเย็นนะคะกะเพราหมูสับไข่ดาว แล้วก็มีกุ้งผัดพริกเกลือนะคะ กุ้งแม่น้ำผัดพริกเกลือ แถวสุขุมวิทนี่แหละค่ะ ได้ห้าตัวหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ราคาโอเคเลยนะคะ กับย่านธุรกิจย่านนักท่องเที่ยวแห่งนี้ค่ะ